สวัสดีครับ เอ่อ ตอนนี้ก็ได้มาดู ป่าที่มาสร้างเอาไว้นะครับ ก็เริ่มปลูกได้หน่อยหนึ่งแล้ว ก็อัปเดตจากคลิปที่แล้ว ตอนนี้ก็ เอ่อ ยังไงดี <laughs> จะพูดว่ายังไงดีครับ ก็ มาอัปเดตความเติบโตของต้นไม้ดีกว่าครับ เพราะว่าก็เริ่มโตแล้ว โตบ้าง ตายบ้าง อ่า เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่มันจะต้องมีแบบว่า รอดบ้าง ไม่รอดบ้าง แต่ตอนนี้ก็คือ ก็ส่วนรอดก็เยอะอยู่ เอ่อ ส่วนแปลงที่ ปลูกทีหลังก็ยังไม่ค่อย ยังลงต้นไม้ไม่เต็ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังมี เอ่อ เพิ่งจะ ปลูกได้บางส่วน ก็ยัง ยังไม่ค่อยเห็นเขียว แต่แปลงแรกที่ปลูกเดือนที่แล้ว อันนี้เริ่มเห็น เห็นต้นไม้ที่แบบว่า รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ น่าจะผ่านตรงนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้าง อัปเดตล่วงหน้า เอ่อ อัปเดต การเจริญเติบโต เราเริ่มปลูกเดือน พฤษภา นะครับ ต้นต้นเดือน แล้วก็ ตอนนี้ก็วันที่ ห้าสิงหา ห้าสิงหาละ ก็ทยอยปลูกตั้งแต่ ต้นพฤษภา อ่าฮะ ตอนนี้ก็ สิงหา นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูถ่ายบนรถ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวกลับรถก็จะเห็นว่า ต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่เพิ่งปลูกใหม่ ปลูกไปได้นิดหน่อย ยังปลูกไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวรอ ต้นไม้มาลงอีก เพราะต้นไม้จะมาลงวันเสาร์อาทิตย์นี้ อีกประมาณ พันต้น จะลง silver oak แซมเยอะหน่อยแปลงนี้ ส่วนแปลงนี้น่าจะเต็มละ น่าจะพอละ น่าจะลงเฉพาะพวก อาจจะลงเป็นกล้วย เป็นพวกผลไม้ พวกไม้กินได้ แซมเข้าไป แซมทิ้งไว้ ไม่รู้ว่าจะขายได้ไม่ได้ ช่างมันปลูกไว้ก่อน ให้มันมีของไว้ก่อน นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้ ก็ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะกลับ เดี๋ยวเข้าไปที่บ้านหน่อย งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็คือเป็นทาง ทางออกไปที่สวน กลับบ้านละ <laughs> สวัสดีครับ